คุณผู้ชมคะล่าสุดปอและโรเบิร์ตนะคะก็ได้บวชให้แตงโมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เรามีเสียงสัมภาษณ์ของทั้งคู่ด้วยนะคะ ที่ไปบวชพราหมณ์เป็นยังไงบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
ก็สำหรับพวกเราทั้งสองคน วันนี้ มาถือศีล นะครับ แล้วก็เพียรภาวนานะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งคือเรา
ปิดวาจา
ปิดวาจาครับ แล้วก็ขออนุญาตของพี่ๆสื่อทั้งหลายนะครับ ที่จะงดการให้สัมภาษณ์ใดๆในช่วงนี้ครับ
ก็วัตถุประสงค์นะครับของการที่พวกเรามาบวชครั้งนี้ครับ เราต้องการบำเพ็ญภาวนา เดินธุดงค์สร้างบุญนะครับ บุญกุศลที่เราได้ทำเราขอให้บุญนี้ครับถึงกับเพื่อนเรา แตงโมภัทรธิดา หรือนิดา วัชระวีรพงศ์ครับ ก็ขอให้บุญกุศลที่ได้สร้างครั้งนี้ถึงกับเพื่อนของเรา ถึงแม้โมจะไม่ได้เป็นศาสนาพุทธ แต่ผมเชื่อในบุญของความดีจะถึงกับเพื่อนเราเหมือนกัน ก็ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญ ขอให้บุญนี้ถึงกับโมครับ